ครับผมไม่เคยเล่นเปียโนมาก่อนในชีวิตเลย สอนให้เล่นสักเพลงนึงได้ไหมฮะ
เอาเป็นเพลงแบบเด็กๆเล่นกันก่อนดีไหมครับ
เด็กๆได้เลยเหมาะกับผมมาก
น่ารัก โอเคครับอ่างั้นลองดูครับ
อ่ะเริ่มจากอะไรฮะ
อ่ะเราจะกดแต่สีขาวเพราะว่าสีขาวเป็นสีที่ง่ายคือไม่ต้องมีพวกระบบเปลี่ยนเสียงครึ่งเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะเล่นกันง่ายๆก่อนเด็กบางคนเราอาจจะเริ่ม อาสอนด้วยวิธีการจำก่อนเช่นสมมุติเราอยากให้เขามีความสุขกับการเล่นดนตรีก็คือให้เขาเล่นเป็นเพลงง่ายๆสำหรับสำหรับเด็กๆโดเรมีใช่ไหมครับเราจะใช้ไม่เกินห้าเม็ดเนี่ยครับ
อือหือ
โอเคครับจะใช้นิ้วไหนก่อนก็ได้ครับ
ครับ
แต่ผมแนะนำให้ใช้มือขวาแล้วกันครับเน้นความถูกต้องเล่นช้าๆครับ โอเคเราก็จะเริ่มเป็นมีเลโดเลมีมีมีอย่างนี้ก็ได้ครับ เล มี อ่าให้เท่ากันครับมีเลโดเล โดเลมี
อืม
เรียงเลยครับ เลมีมีมี เลเลเล มีซอนซอนเดี๋ยวก้อยครับมีซอนซอนอ่าอย่างนี้ครับก็ได้แล้วหนึ่งเพลง
โอ้โห
ไปเองได้แล้วครับ
เหมือนย้อนกลับไปสามสิบปีแล้ว
หรือถ้าสมมุติอ่าเราถ้าอยากจะรู้จักคอร์ดหนึ่งคอร์ดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นประกอบด้วยโน้ตสามตัว
สามตัวนะครับดู
อ่าจริงๆนิ้วไหนก่อนก็ได้ครับใช่ครับอ่านี่เป็นคอร์ด C ครับ
นี่เป็นสี่
ใช่ครับ
นี่ต้องฝึกความแข็งแรงของนิ้วนะฮะกับการกดนิ้ว
ต้องฝึกความแม่นยำครับ
มันเมื่อยพอสมควรนะเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ไม่ง่ายนะ Mary had a little
แต่ว่าอันนี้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 เป็นเลเวลสูงแล้ว
ได้ได้ได้ซับซ้อน
มีเลโดเลมีมีมีเนเนเนตันตัน จบครับ
สุดยอด โอเคดูแล้ว ไม่น่าจะมีแววดนตรีแล้วอายุป่านนี้แล้วถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ